อ๋อเน้นกินเท่าเน้นกิน บ่ซอยนะ <laughs> เป็นหัวบังไงเลย ครับสวัสดีครับหนุ่มน้ำมนต์คนนาไข่เหมือนเดิมครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือเก่าเหมือนเดิมครับผม เก่าอะไรไหมนอกและในประเทศ ก้อยหอยพี่น้อง ก้อยหอยปังบ่ <laughs> เพิ่นว่าหอยปังซื้อมา เป็นถุงนะบ่ได้เฮ็ดเองดอกบ่ได้ เก็บมาเองดอกซื้อเพิ่นมาแล้วมาแต่ว่ามาก้อยเองพี่น้อง เพิ่มความจี๊ดจังหน่อย ผักกับ หน่อไม้ต้มกิเลิศพริกหน่วยกับนี่ละที่เด็ดมา ของเขาของไต่คือเก่า ก็จะมาส่งน้ำพี่น้อง เขียวขึ้น หาตัวพี่น้องเอ้ยลองมึงกันแล้ว อืม บรรยากาศอยู่ป่าอย่างเหมือนเดิม เบิดละฝนเบิดเลย <laughs> มึงละ ก็สิบอกหยังเนาะพี่น้อง อ๋อเน้นกินเท่าเน้นกิน บ่ซอยนะ <laughs> เป็นหัวบังไงเลย อืม มาเลยพี่น้องนะ <coughs> มาแซมกันมาแซมกัน เหงื่อเริ่มแตกแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดบวกเผ็ด ลงไปออกควัน บ่ได้พามานํ แดดร้อน รู้สึกว่าอิ่มแล้วบัดทีนี้ อืม อิ่ม เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย ครับผมเหมือนเดิม ท้องกระผักแกนสำคัญเหมือนเดิมครับผม <coughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่รับชมรับฟังผมนุ่มปั๊มมุงหลอนฟังน้อยเบิ้งมากันมาเทิงพี่น้องไม่ต้องกินมากกินน้ำดูห้อง ก้อยหอยพี่น้อง แซ่บๆสมสมจี๊ดๆเลยเผ็ด ฮ้อนเผ็ดบวกกับปันโอ้เหี้ยแตก ครับผม ฝากติดต่อติดตามเข้าแล้วผม ครับผม <laughs> คลิปนี้เป็นไรครับสวัสดีครับ